ว่าเฮาสิตัดทรงไหนเนาะนี่นี่ก่อนตัดเนาะพี่น้องเนาะนี่ก่อนตัดผมยาวแบบนี้เห็นบ่คุ้มเลยอ่ะนุวานะแบบนี้ต้องคิดแบบแพงๆจังหน่อย <laughs> มาแต่ละที่จักเดือนเจอกันนี่
ต้องตามคิวเออ
เออ ต้องตามเคียพี่น้องใส่เบอร์ร่องนะคะเพราะว่าร่องทรงเนาะผมยาวยกพี่น้องยกขั้นแรกเขายกก่อนนี่ยกขึ้นสูงๆเลยพี่น้องร้อยแปดสิบองศาเลยเห็นบ่นี่มันก็สิเบาบางลงมัน
อืม
พอเบาบางลงมันเขาสิลงขึ้น
นี่ล่ะมันจังบ่ได้มันจังบ่ได้หวีผมยาก
แมน แมนมันสิไปแบบนี้ได้บัดพี่น้องใส่ตัวใส่หวีเลยค่ะล่องอย่าให้ตกหวีค่ะพอเขาเฮ็ดสไตล์ผู้หญิงเนาะบ้านเขาบ่ได้เฮ็ดสไตล์ผู้ชายนะพี่น้องเขาต้องเฮ็ดแบบนี้นี่ค่ะเขาสิเฮ็ดแบบสไตล์ผู้หญิงทรงสิ่งเพิ่นวัยรุ่นอยู่เด้อ
อืม เพิ่ง
เออ
เพิ่งสิมาหูจักวัยรุ่นตอนเฒ่านี่ละ
เออบ่สายบ่สายบ่สาย
เออ
บ่สายบ่สายสิประมาณซ้ำนี่พี่น้องให้สวยงามแน่เนาะ
นั่นล่ะเพิ่นหังบ่ทันตื่นบัดนี้ผัวกับเมียเลยมา
นี่ละ นี่ละค่ะ ซ้ำนี่ผัวเมียมาก่อนเอาลงไว้ที่หลังมันบ่นี่ค่ะ
นะจ๊ะ
ใช่
จัดไปจ้าพี่น้อง
ค่ะอือ อืมซิ่งไว้ก่อนอายุเป็นเพียงตัวเลขใช่ไหมเขาบอกแกสักอย่างมันสิ่งยังเกิดขึ้นมันวะ
เออ เขาบ่ต้องไปเฒ่าตามมัน
แมนแมน
อายุมันสิไปไสก็บ่ต้องไปเฒ่าตามมัน
แมน ไปโลด
เออ
ไปโลดไปโลดอายุเป็นเพียงตัวเลข
เออ
ใครอย่ามา
เธอสิ
แมน
เธอสิเฒ่าก็เฒ่าไปฉันบ่เฒ่าน้ำเธอ
ฉันว่าเออฉันว่าเฒ่าน้ำเธออย่าไปคิดว่าฉันสิเฒ่าเด้อ
เออ
ฉันบ่ได้เฒ่าเด้อนี่เฮาเฮาสิตัดแบบสไตล์สไตล์ผู้หญิงนะคะเฮาบ่ได้เอาสไตล์ผู้ชายได้บัดเพื่อเพื่อมัดจุกไงพี่น้องเห็นบ่นี่เพื่อความสวยงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาสิมาเบิ่งข้างหลังเด้อบัดข้างหลังกับกับใส่หวีคือเก่าพี่น้องยกผมขึ้นจังซี่ยกขึ้นโลดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือสามร้อยห้าสิบองศาข้างแรกเพราะว่าผมมันยาวไงพี่น้องนี่เฮายกขึ้นสูงๆบ่มีคำว่าแหว่งค่ะบาดเฮาจังไล่ระดับลงมาเนาะนี่เห็นบ่พี่น้องใส่เลยบาดนี้เห็นบ่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องเราสิเราสิสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เพิ่นใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาโลดพี่น้องผู้ใดลัดคิวเพิ่นบ่ได้เด้อ <laughs> ต้องถอยต้องถอย นี่มันสิมาสไตล์นี้เนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ยาวๆเห็นบ่พี่น้องจับยกแบบนี้โลด นี่ใส่โลดสามร้อยหกสิบองศายกขึ้นสูง สูงเท่าใดบ่มีคำว่าแหว่งพี่น้องเพราะว่าผมยาวไงฮะยาวซ้ำนี่บัดถ้าเอาแค่ร้อยแปดสิบองศาเห็นไหมฮะเราก็ลดระดับลงมาพี่น้องบัด ลดระดับลงมา ไล่ระดับเด้อบัดพี่น้อง ข้างนี้คือกันพี่น้องเห็นบ่นี่ เฮาหวีใส่แบบนี้พี่น้อง นี่เอาหวีใส่แบบ ตั้งแบบนี้ค่ะ แล้วเฮาก็มาทำนองนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาไล่ระดับเด้อบัด คันมันไล่ยาก ใส่ตัว ใส่เบอร์หนึ่งเลยค่ะ ดูเสร็จไล่ให้เบิ่งเนาะ สะบัดเลยพี่น้อง ศูนย์จุดห้าใส่ตรงตีนมันนี่ค่ะ บานใส่หวีไล่เอาเด้อพี่น้องช่วงนี้ ใส่หวีไล่เอาค่ะ เดี๋ยวสิไล่แบบใดเบิ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอียงมากสิเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าอย่าให้ตกหวีเด้อค่ะยกยกนิดนึง ค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่คะ สิมาทำนองนี้เนาะ นี่เฮาสิมาไล่ช่วงนี้พี่น้องที่มันยังหนาหนา เอาเอามุมนี้ใส่เด้อค่ะ หรือสิเอามุมนี้ก็ได้แต่ว่าอย่ากินเต็มหน้า กินเครื่องหน้าพี่น้องหน้าได้ก็ได้ซ้ายขวาก็ได้ หรือสิเอาข้างซ้ายก็ได้หรือสิกินข้างขวาก็ได้
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้าวันจันทร์ เนาะ Good morning นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านนะคะคลิปนี้ไฟซี่ก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะคะ ในสองหัวข้อด้วยกันนะคะก็คือการไลฟ์สดกับ
นี่ค่ะ สิมาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่
การเข้า
แล้วก็สิกันแบบนี้บัน
เนาะ คือหลายคนหลังจากที่ไฟซี่แชร์ไปในไลฟ์สดก็ทักเข้ามาแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าเกิด
กันแบบนี้ให้มันอันนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่คะ นี่ค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ข้างในมันสิมามาส่งทำนองนี้เนาะค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้องเนาะนี่สิมาส่งทำนองนี้ค่ะ
เกากระบาลแล้ว
เกาเลยใช่ไหม <laughs> ฉันไม่คุยกับเธอแล้วใช่ไหม นี่พี่น้องเห็นบ่ แล้วก็สิตัดมาทำนองนี้บัด
อืม
เบื้องข้างหลังก็เป็นบ๊อบเนาะพี่น้องเนาะ
บางคนก็ยิ่งตัดสั้นกว่าหนูอีก พอเอาลงแล้วมันจะเป็นเหมือนผมซอยอะพี่
อืม
ผมซอย
มันจะมัดหลดเลยนี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ส่งเมื่อกี้นี่เด้นี่ขั้นเท้าขึ้นมันก็สิเป็นส่งนี่ ขั้นเท้าขึ้นก็สิเป็นส่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นี่มันสิเป็นส่งนี่ขั้นเท้าขึ้น ค่ะนี่มันสิเป็นทรงมัน นี่ค่ะพี่น้อง ขั้นกรณีเฮาขึ้นเด้นี่ดูสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อนี่กรณีเฮาขึ้นบานขั้นกรณีเฮาลงบานปึ๊บ มันสิเป็นผมบ๊อบไปเลยเด้พี่น้อง ค่ะ ดูสิมีให้เบิ่งเนาะ ก็คือทรงบ๊อบไปเลย ค่ะ เขาเอิ่นทรงอย่างทรงวัยรุ่น หน้าไม่ให้แต่ใจรัก
เออใช่ <laughs> หน้าไม่ให้ช่างมันเออ
ใช่เออใช่ขอให้ใจรักใช้ได้ นี่เห็นว่าพี่น้อง ค่ะ <laughs> รับไม่ได้ก็ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง งั้นสิมามัดจุกแบบนี้เนาะ
เออ นี่ถ้าเรามัดจุกเราก็จะเป็นผู้ชายที่
ค่ะ นี่ค่ะ เออ
เฟี้ยวว่ะ
หล่อไงเออ
ใช่ ถ้าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่ถูกอกถูกใจก็ขออภัยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า